สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับแผนกฮาร์ดไลน์วันนี้ขอเป็นพัดลมตัวน้อยนะคะ พัดลมมือถือ ชาร์จแบตเหรอ ใช่ไหมชาร์จแบตทั้งหมดเลยเนาะ เป็นแบบพัดลมชาร์จแบตค่ะคุณลูกค้า นี่ ก็พกพาได้ แล้วก็เขาปรับได้นี่ อันแรกนะ เริ่มต้นที่100 บาทเองคุณลูกค้าน่ารักน่ารักนี่ เป็นคล้ายๆจะเป็นคิตตี้เลยนะอันนี้ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ค่ะ มีสายชาร์จพร้อมให้ในตัวนะคะ ตัวนี้100 บาทเนาะ ราคาตามป้ายเลยเนาะ100 บาทจากคุณลูกค้าใครสนใจทักมานะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเอาไม่ติดอีก <laughs> มาอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ได้ชาร์จเดี๋ยวโชว์อันที่ชาร์จได้ดีกว่า จะหล่นไหมเนี่ย มา ถัดมาค่ะ อันนี้ค่ะ รูปแบบนี้ อันนี้ มีสายคล้องคอได้ นี่ เป็นซิลิโคนนะคะ ยืดหยุ่นได้ นี่ สวัสดีครับ คุณเปิ้ล ไปไหนมา นี่149 บาทค่ะอันนี้ ปรับได้3ระดับนะคุณลูกค้า3ระดับแรงลม149 บาทนะคะ ตัวมันจะมี100 149เนาะ แล้วก็มี129นี่ อันนี้ตัวเล็กค่ะคุณลูกค้า129 บาท นี่ เปิดยังไง เปิดด้านหลังนะจ๊ะคุณลูกค้า มีไฟให้ด้วย นี่ เป็นทั้งพัดลม เป็นทั้งไฟ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยคุณลูกค้า อันนี้129 บาท เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ดูนะคะ นี่พัดลม เล็กๆกระทัดรัดตั้งบนโต๊ะได้เนาะ129 บาท ใครสนใจที่แผนกฮาร์ดไลน์นะคะ นี่ เปิ้ลหยุดวันฝนตกพอดีเลยนะ คงจะโชคดีมากเลยนะ3ระดับค่ะคุณลูกค้านี่ นี่ ตกไหมตกไหม อ่ะ มาต่อคุณลูกค้านี่129นะคะ มีหลายแบบ มีหลายแบบ ถัดมาจ้ะ อันนี้149 บาท นี่ 3ระดับ อันนี้ลมไม่ค่อยแรงมาก ลมเบาๆ ระดับแรก ระดับที่2นี่ ระดับที่3นี่ น่ารักน่ารักเลย อันนี้ก็149 บาทจ้า นี่ตั้งโต๊ะได้ เป็นพัดลมเล็กๆ ตั้งโต๊ะทำงาน มี3สีเนาะ อันนี้สีม่วงจ้ะ ราคาเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า149 บาทจ้า นี่ นี่ อ้าว คนดูหายหมดละ <laughs> เปิดมาอย่างดีเลย20 กว่าคนหายหมดเลย ไม่มีใครอยากได้พัดลมนะ เอามาต่อจ้ะ ตอนแรกนึกว่า เอ้ย กล้องถ่ายรูปนะ ไม่ใช่นะ เขาคือพัดลมกล้องถ่ายรูปนะ ก็ปรับได้3ระดับเหมือนกัน พัดลมอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้า คือแขวนคอได้ไง ตอนแขวนก็นึกว่ากล้องเนาะ ที่ไหนได้เป็น นี่ ปรับแรงลมได้ชอบแรงชอบไม่แรง แรงลม3ระดับชาร์จแบตนะคุณลูกค้า ตัวพัดลมจะอยู่ด้านหน้าข้างหลังเขาจะเป็นแบบกล้องถ่ายรูปเก๋ๆอย่างนี้ไงคล้องคอได้ตัวนี้จะ119 บาทเหรอ119 บาทคุณลูกค้านี่พัดลมรูปกล้องแขวนคอได้นะนี่119 บาทค่ะ ก็ใครสนใจนะคุณลูกค้ามุมนี้เป็นพัดลมมือถือน่ารักน่ารักเริ่มต้นแค่100 บาทเองจริงๆพี่อยากโชว์นี้แต่ว่าพี่กดเล่นเยอะไปหรือเปล่าอ๋อนี่มาละ แบตหมดใช่ไหมอย่างเงี้ยแบตเตอรี่หมดแบตหมด เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เป็นโคมไฟบ้างคุณลูกค้าโคมไฟ LED สวยๆเลยวันนี้ขายราคา199 บาทโคมไฟ LED นี่ ปรับได้นะนี่ อย่างนี้เลย ประหยัดมาก
กดสองครั้งข้างล่าง
นี่ มีให้เลือก2อันเนาะเป็นไฟสูงกับไฟที่ฐานตัวนี้199 บาทคุณลูกค้าเป็นโคมไฟ LED แล้วก็เป็นแบบใส่ถ่านเนาะเป็นใส่ถ่าน หรือว่าชาร์จแบตด้วย2ฟังก์ชันจากคุณลูกค้าใส่ถ่านได้ชาร์จแบตได้ on off นี่คืออะไรอ่ะ นี่ เป็นหลอด LED นะคะคุณลูกค้านี่ปรับระดับได้ตัวนี้199 บาทค่ะ หรือจะเป็น แบบนี้หรออันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้อีก
ถูกไหม
เปิดไม่ได้นี่ขออนุญาตไม่เปิดโชว์นะคุณลูกค้านี่ เป็นลายหมีนะคะอันนี้จะ269 บาทหมีใส่แว่นปรับได้นี่ นี่ โอ้โหน่ารักอ่ะเป็นแบบเหมือน เป็นโคมไฟซ่อนรูปนะ269 บาทคุณลูกค้านี่น่ารักปรับได้ยืดได้นี่ แบบนี้เลย269 บาท ถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกัน นี่ เป็นแนวโมเดิร์นนะคุณลูกค้าอันนี้จะ229 บาทเป็น LED ทั้งหมดนะคุณลูกค้าเป็นหลอด LED ทั้งหมดโคมไฟตั้งโต๊ะจ้านี่ หรือจะรับเป็นแบบนี้ แต่นี้เราไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะคะ ตัวนี้จะ259 บาทค่ะ มีเขาเรียกว่ามีโคมครอบให้ด้วยเป็น LED นะคุณลูกค้ารูปทรงน่ารักนะคะอ่านหนังสือได้นะคะวางบนโต๊ะทำงานนะคะส่องสว่างเวลาที่มืดอันนี้เป็นแบบชาร์จแบตนะคะคุณลูกค้า LED ชาร์จแบตตัวนี้จะอยู่ที่259 บาทใครที่สนใจจริงๆนะคะแวะมาดูได้ที่แผนกฮาร์ดไลน์นะสวยๆน่ารักตรงนี้เลยนะคะมีให้ดูเยอะด้วย โอเค ยังไม่พอค่ะขอดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นแบบเล็กๆเนาะไม่ใหญ่มาก นี่ ก็หนีบ นี่เป็นที่หนีบติหนีบขอบโต๊ะนะเปิ้ลคุณมาสวัสดีครับแล้วคุณก็นิ่งเลยนะ มีประโยคอื่นอีกไหมเปิ้ลหัวหน้าฮัทไม่ใช่อะไรนะผู้ช่วยเนาะยังเป็นผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยฮัทไลน์เหรอ นะคุณมาสวัสดีครับแล้วคุณก็นิ่งๆไปเลยนะจะซื้อไหมคะ อ่ะอันนี้199 บาทนะคะนี่สนใจตัวไหนติดต่อไปที่คุณเปิ้ลปิยวัฒน์นะคะเดี๋ยวดูแลต่อให้นะคะ ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้ากับมุมพิเศษตรงนี้นะคะหรือใครจะชอบเป็นไซส์ใหญ่เดี๋ยวให้ดูไซส์ใหญ่หน่อย อันนี้ใหญ่มากนี่น่ารักน่ารักเลยอันนี้179เองนะแต่นี่จะเป็นหลอดแบบหลอดอะไรนะพี่เรียกไม่ถูกไม่ใช่ LED อ่ะหลอดไฟทั่วไปเนาะ หลอดทั่วไปคุณลูกค้านี่179 บาทต้องซื้อหลอดนะคะรู้ซื้อหลอดใส่นี่น่ารักน่ารักสีชมพูหวานๆหรือจะเป็นนกฮูกชมพูนี่209 บาทคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นใช้ไฟนะคะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะเป็นใช้ไฟ209 บาทนะคะตัวนกฮูกชมพูสีชมพูหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้ค่ะเป็นรูปรถยนต์นี่ อันนี้จะ209 บาทนี่209 บาทนี่ มีหลายแบบ ตัวนี้จะ229นี่ น่ารักน่ารัก เขาจะน่ารักด้วยแล้วก็ยืดปรับระดับได้ด้วยให้น้องๆหนูๆที่ต้องอ่านหนังสือทำการบ้านอะไรอย่างนี้นะคะทำรายงานกันบ้านเยอะๆต้องใช้โคมไฟนะพิมพ์มีไหมโคมไฟเนี่ยไม่มีมีเหรอไว้ทำอะไรคุณทำอะไรกลางคืนคะ เอาน้องมีน้องมีน้องอ๋อไม่อยากเปิดดวงใหญ่เนาะ ก็ใช้โคมไฟเอาอะใครยังไม่มีติดบ้านยังไงคุณลูกค้าแวะมาได้นะคะกับโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะมีหลายแบบเลยตัวนี้จะ229มีทั้งแบบที่เป็น LED เป็นแบบชาร์จไฟเป็นแบบใช้ไฟฟ้าแต่ว่าทุกแบบที่โชว์ก็คือน่ารักทั้งหมดเลยเนาะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้นที่209 บาทสำหรับ โคมไฟที่เป็นแบบใช้ไฟบ้านนะคะหรือว่าถ้าเป็นโคมไฟที่เป็น LED แบบชาร์จแบตก็ราคาเริ่มต้นที่199 บาทนี่สนใจยังไงแวะมาชมที่แผนกฮาร์ดไลน์นะคะนี่พัดลมมือถือนี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอเคค่ะอย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันที่แผนกฮาร์ดไลน์นะคะสินค้าน่ารักมาใหม่เยอะแยะเลยเดี๋ยวยังไงมีอะไรมาเพิ่มใหม่เดี๋ยวนำเสนอต่อผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะไลฟ์สดแผนกฮาร์ดไลน์ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะเยอะๆนะคะลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ ช่วยพี่ตบมือหน่อยนะ